ขึ้นใจหรือว่า Unforgettable นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ
ครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าวันนี้ทุกคนเขาใจมากๆจริงๆ ให้ทักทายทุกคนสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่อยู่รอกันมาก ๆ เลยครับ ทั้ง Inter Fans ทั้งแฟนๆชาวไทยเลย Hello Inter Fans 大家好非常感谢大家还在等我นะครับ ก็วันนี้เนื่องด้วยบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ครับ ก็พี่ๆทีมงานก็พยายามแก้ไขสถานการณ์ให้ดีที่สุดแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่รอถึงตอนนี้กันเยอะมากๆเลยครับ ข้างหลังได้ยินเสียงใช่ไหมครับ ได้ยินนะ ถ้าได้ยินยกมือหน่อย ขอบคุณมากเลยครับ น่ารัก
นอกเหนือจากเพลงนี้มันจะเป็นเพลงขึ้นใจหรือว่า Unforgettable จริงๆ เชื่อว่าทุกๆคนที่มาวันนี้ก็อยากให้ตัวเองจำให้ขึ้นใจเหมือนกันว่า พวกเขาอะรักคุณแค่ไหน แล้วก็พร้อมที่จะ support คุณแค่ไหน ถ้าให้ใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ งั้นตอนนี้ขออนุญาตมาถามละกัน เพราะว่าจริงๆสองซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพลงเร็ว แล้วก็กระแสดีมากๆทำไมเป็นเพลงช้า
เพราะว่าซิงเกิลที่หนึ่งกับสองเป็นเพลง happy หมดเลยครับ และแฟนๆก็ชอบให้ผมร้องเพลงช้าด้วย แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นแนวที่ผมชอบพอดีแบบเป็นแนวที่ผมชอบเลยก็เลยเลือกที่จะทำแนวนี้ครับ อยากมีเพลงเศร้าเป็นของตัวเองบ้างครับ
เพราะปกติเนี่ยเราก็ร้องเพลงเศร้าของคนอื่นจนกลายเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ขอร้องเพลงเศร้าเป็นของตัวเองบ้าง
ครับ
มี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจอะไรไหมคะกับเพลงนี้
ก็จริงๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าผมอยากทำเพลงเศร้าแต่ว่าไม่อยากเศร้ามาก อยากเศร้าแบบยังสวยอยู่ครับ
เศร้าสวย
เศร้าให้มีความสวยงามอยู่ในนั้น ก็เลยเป็นคำว่าจำฉันได้อยู่ไหมหรือว่าจำจำได้ขึ้นใจครับ เป็น feel แบบโหยหาคิดถึงความทรงจำสมัยก่อนที่เราเคยมีกับคนที่เรารักครับ
แต่จริงๆชอบคำนี้มากเลยนะคะ ทุกคนเราต้องกลับไปจัดการตัวเองนะคะ เวลาเศร้าเราอย่าเศร้าแบบเศร้าหงอย หรือเศร้าไม่สวยเราต้องเศร้าสวย
เราต้องเศร้ายังสวยอยู่ครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้พูดถึงบรรยากาศ